สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์โลกิแล้วก็ทีม Guardian of the Galaxy เนี่ยเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์โลกิเองอ่ะเคยจะมีการปรากฏตัวของหนึ่งในสมาชิกทีม Guardian of the Galaxy ออกไปอยู่ในซีรีส์โลกิซีซั่นแรกด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องถูกตัดออกไปนะครับผม เฮ้ยทำไมกันแล้วทำไมถึงจะมีทีม Guardian เนี่ยไปโผล่ออกมานะครับผม อ่ะเรามาเจาะกันทีละสาเหตุกันเลยดีกว่า โดยฉากที่ทีม Guardian เนี่ยจะโผล่ออกไปเนี่ยนะครับผมก็คือฉากที่โลกินั้นเดินทางมายัง ที วี เอ และตัวของสมาชิกของทีม Guardian ที่จะโผล่มาไม่ได้โผล่มาทั้งทีมนะครับ แต่โผล่มาแค่คนเดียว นั่นก็คือตัวของ Rocket Raccoon นั่นเอง ทำไมถึงต้องเป็น Rocket Raccoon นะครับผม อันนี้อาจจะด้วยสาเหตุที่ว่ามันไม่ต้องใช้นักแสดงถูกไหมโผล่มาเนี่ยใช้แค่ทำ ซี จี เฉยๆ ก็น่าจะประหยัดต้นทุนให้กับ Marvel ได้เยอะ ตรงนี้เองก็คงจะเป็นสาเหตุนั้นแหละครับ แต่ตัวของ Rocket ที่โผล่ออกมาเนี่ยก็จะไม่ได้เข้ามาร่วมทีมอะไรนะ เกี่ยวกับตัวของโลกินะครับผม โดยจะเป็น Rocket จาก Multiverse ซึ่งโผล่มาเนี่ยให้เห็นว่าอ๋อเป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ โดยคอนเซปต์นี้เองสุดท้ายไปไม่ถึงฝันเนี่ยเพราะติดโควิดนั่นเองนะครับผมทำไมการอ่าเรามาเจาะกันไปที่สาเหตุเลย ไอการที่จะเอา Rocket มาใส่เนี่ยมันอยู่ใน concept art อันแรกๆของซีรีส์โลกิเลยนะครับผมที่สเก็ตออกมาเกี่ยวกับองค์กร ที วี เอ แล้วก็สถานที่ต่างๆ โดยการสเก็ตออกมาเนี่ยเขาก็ต้องการจะเอาไอเดียมาใส่ไงว่าจะเอาอะไรมาใส่ได้บ้าง และการนำตัวละครที่ผู้คนคุ้นเคยมาอยู่แล้วอ่ะก็คงจะทำให้แฟนคลับดีใจไม่น้อยเลย ที่นี่เองเนี่ยในฉากที่มาก็คือฉากที่โลกิอ่ะเพิ่งถูกส่งมาใน ที วี เอ เลยนะครับก็ต้องมาต่อคิวกับนักโทษคนอื่นๆที่ ที วี เอ ส่งมาเนี่ยนะครับผมตอนแรกเองเนี่ยเขาจะให้ในห้องรอที่ต้องดูคลิป Miss Minute อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ เป็นแบบมีคนอยู่เต็มห้องเลย มีแบบเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์นู้นตัวละครนู้นตัวละครนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมพอจะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย concept art เรื่องนึงแต่ตอนถ่ายทำจริงเนี่ยมันอยู่ในช่วงโควิดพอดีนะครับทำให้การถ่ายทำในซีนที่จะมีคนเยอะๆเนี่ยทำได้ยากลำบากนะครับแล้วก็ตัดสินใจในการเปลี่ยน mood ที่จะเอามาเป็นห้องรอโล่งๆแทนนะมันก็ได้ mood ไปอีกแบบถูกไหมโดยที่ไม่ต้องมีคนรออะไรกันเยอะเลยเนี่ยก็ให้ mood อีกแบบเหมือนกัน ตรงนี้เองอาจจะด้วยสาเหตุโควิดนะครับผมทำให้ไอเดียนี้เนี่ยก็เหมือนถูกตัดออกไปเลยนะครับแต่ Rocket Raccoon ตัวนี้ที่จะโผล่ออกมาก็คือ Rocket จาก Multiverse ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักก็เป็นเหมือน Rocket ที่ทำผิดอะไรสักอย่างในไทม์ไลน์ก็ไม่ได้ทำผิดหรอกเรียกได้ว่าใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นั่นแหละและทาง ที วี เอ เห็นว่ามันออกนอกเส้นไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์ไปก็เลยส่งมาเพื่อทำการ prune ไปอยู่ใน The Void เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนการปรากฏตัวออกมาที่เขาอยู่ใน concept art แรกอ่ะมันปรากฏตัวออกมาเพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้ดีใจเฉยๆนะครับแบบอุ้ยนี่มัน Rocket นี่นะอะไรแบบนี้นะคือไม่ได้จะมีผลต่อเนื้อเรื่องแต่อย่างใดสุดท้ายก็เลยตัดออกไปก็ไม่ได้มีผลต่อเนื้อเรื่องใดๆนะครับแต่จริงๆเราก็เห็นตัวละครอื่นๆนะอย่างพวกสคราวอย่างเงี้ยก็ปรากฏออกมาในซีรีส์โลกิเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจเหมือนกันอ่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยเดากันว่า แท็กสูตรมาเฟียที่โผล่ออกมาในซีรีส์ Hawkeye เนี่ยอาจจะเป็นพวกสเกลหรือเปล่า ตรงนี้เองผมก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับผมต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไง และนี่ก็คือเรื่องราวของทีม Guardian of the Galaxy ที่เกือบได้ไปปรากฏตัวอยู่ในซีรีส์โลกิแล้วแหละครับผมแต่น่าเสียดายมากๆเลยเนาะถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยเราอาจจะมีลุ้นนะครับว่าคอนเซปต์นี้อาจจะไม่ได้ถูกตัดออก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนี่ก็ถือได้ว่าเป็นคอนเซปต์แรกๆของการทำซีรีส์โลกิขึ้นมาเลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ